สำหรับการแปลผลตัว ANOVA ก็ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเรามาดูตาราง ANOVA ก่อนนะครับ ตาราง ANOVA เนี่ยนะครับเราก็ก๊อปไปเลยตรงนี้ก๊อปไปทั้งตารางนะครับ เอาไปใส่ในตัวนะครับรายงานของเรา แต่ว่าตัวสำคัญที่เราต้องพิจารณาคือตัวนี้ครับค่า sig หรือว่าเวลาเอาไปใส่ก็เขียนว่า p value ก็ได้ครับ มาดูกันนะครับ ตัวนี้ นะครับก็แปลงเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับ คือแหล่งของความแปรปรวนมีระหว่างกลุ่มภายในกลุ่มอะไรต่างๆนะครับ เราดูค่า p value หรือค่า sig ตัวนี้ นะครับ แน่นอนต้องเปรียบเทียบกับค่านัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุด05 นั่นหมายความว่านะครับ ตัวนี้เรามาดูกันจุด00 น้อยกว่าจุด05 น้อยกว่าค่านัยสำคัญแสดงว่าปฏิเสธสมมติฐานว่าง นั่นคือปฏิเสธว่านะครับปฏิเสธ h0 นะครับนะ h0 ก็คือสมมติฐานว่างว่างก็คือ 0 คือเท่ากัน มีเครื่องหมายเท่ากับนะครับก็คือไม่ต่าง แต่พอมันปฏิเสธนั่นแสดงว่าต่างไหมครับ นั่นแสดงว่าต่างนะครับ ปฏิเสธก็คือมันต่าง มันต่างคือมันสัมพันธ์กัน ดังนั้นเราจึงจะไปใน step ต่อไปได้ คือมันต้องมีสักคู่อย่างน้อยหนึ่งคู่ที่ต่างกันแล้วล่ะนะครับ อย่าลืมสรุปตารางด้วยทุกครั้ง นะครับว่าดังนั้นแล้วเนี่ยนะเราก็พบว่าระดับการศึกษาที่ต่างกันเนี่ยมันอะไรครับทำให้มีรายได้ต่อเดือนที่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติระบุทุกครั้งนะครับ แล้วก็กล่าวคือระดับการศึกษามันมีความสัมพันธ์กับรายได้ต่อเดือน และเราก็บอกเขาอีกว่าเดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยเป็นรายคู่ด้วยวิธีการอะไรก็ตาม ซึ่งในที่นี้ครูใช้ LSD นะครับ เราก็ back กลับมาดูตารางนี้นะครับ มาดูตารางที่ 2 เลย ตารางที่ 2 นั้นจะเป็นตารางที่เปรียบเทียบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยรายคู่ นั่นก็คือว่าเห็นไหมครับว่าเขาเอาต่ำกว่าปตรีมาเทียบกับปตรีเทียบกับปโทเทียบกับปเอก อีกช่องหนึ่งเอาปตรีเทียบกับต่ำกว่าปตรีปโทปเอก มันก็จะมีการเปรียบเทียบคู่ซ้ำบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการก๊อปตารางมาแต่ว่าเราก๊อปมาแค่ตรงไหน multiple comparison ในตารางเนี้ยวิธีการดูคือที่สำคัญคือดู 2 ตัวนี้ครับ คือช่องที่เป็น mean difference หรือช่อง sig ง่ายๆเลยคือดูช่อง sig ตรงนี้นะครับ คู่ไหนที่ต่างก็จะต้องมีค่า sig หรือค่า p value ที่ต่ำกว่าจุด05 เหมือนเดิมนะฮะ ดังนั้นแล้วเหมือนตรงเนี้ยนะฮะ ในช่องที่ต่างเราจะพบว่าคือคู่นี้ครับ ต่ำกว่าปตรีกับปตรีเห็นไหมแล้วก็ต่ำกว่าปตรีกับปโทนะครับ เห็นไหมมันต่ำกว่าจุด05 แต่คนที่จบต่ำกว่าปตรีกับปเอกนั้นดันรายได้ดันไม่ต่างกันทั้งนั้น งงมาก นะครับ วิธีการที่ดูง่ายกว่านั้นอีกคืออะไร ดูตรงช่อง mean difference ก็ได้ครับ ช่องไหนที่มีดอกจันไม่ว่าจะ 1 หรือ 2 ดอกนะครับ นั่นหมายความว่ามัน sig คือมันต่าง แต่อะไรที่ไม่มีดอกจันนั่นคือไม่ sig หรือไม่ต่าง อย่างเช่นเห็นไหมครับ ต่ำกว่าปตรีกับปเอกไม่มีดอกจันแสดงว่าไม่ต่าง ดอกจันเดียวนั้นจะหมายถึง sig ที่ค่าที่จุด05 แต่ถ้า 2 ดอกจันนะครับ มันคือ sig ที่ระดับจุด01 คือ sig มากๆนะครับประมาณนั้น นะครับดังนั้นคราวนี้เรามาดูกันนะครับเราก็ก๊อปตารางนี้มาโดยก๊อปเอาตัวคู่ที่แตกต่างและอย่าลืมเอาค่าเฉลี่ยของแต่ละอันไปด้วยอย่างเช่นต่ำกว่าป.ตรีก็คือ 50,000 นะฮะป.ตรีอาจได้เดือนละ 38,000 อะไรก็ว่ากันไป ก๊อปตัวนี้ไปมันก็จะได้ตารางนี้ครับเห็นไหมนี่เลยนะครับเราก็เอาต่ำกว่าป.ตรีป.ตรีโทป.เอกเอาค่าเฉลี่ยมาใส่ตรงนี้แล้วเสร็จแล้วตรงนี้มาจากค่าไหนนะฮะ อีกอันนึงที่จะต้องนำมาใส่ก็คือค่าตัวนี้เลยครับช่องจากค่า mean difference นั่นแหละที่มันเป็นดอกจันนะเอามาทั้งดอกจันด้วยนะครับก็ก๊อปมาเลยเป็นรายคู่ก็พอคู่ไหนที่ซ้ำเราก็ไม่ต้องก๊อปเพิ่มอย่างเช่นต่ำกว่าป.ตรีกับปริญญาตรีที่มันเทียบกันแล้วตรงนี้ดังนั้นอันเนี้ยก็ไม่ต้องเขียนเพิ่ม นะครับก็ใส่ทั้งดอกจันและไม่ดอกจัน และเราก็สรุปเลยจากตารางนี้ก็คือเราจะเห็นว่าคนที่จบการศึกษาต่ำกว่าป.ตรีนั้นและคนที่จบป.เอกเนี่ยนะครับยังไงครับ มีรายได้ต่อเดือนที่แตกต่างกันกับระดับปริญญาตรีนะครับต่างกับระดับปริญญาโทนะครับอย่างมีนัยสำคัญที่ระดับ 0.05 นะครับแล้วก็พิจารณาจากมีนว่าอ๋อแล้วมันต่างกันยังไงล่ะ ก็คือคนที่ต่ำกว่าป.ตรีแล้วคนที่จบป.เอกเนี่ยมีรายได้ต่อเดือนสูงกว่าคนที่จบป.ตรีและป.โทเห็นไหมครับตรีโทมัน 38,000 กับ 42,000 แต่ป.ตรีกับป.เอกดันได้5ต่ำกว่าป.ตรีป.เอกดันได้เดือนละ 50,000 ซะงั้นนะครับ นั่นคือเราก็ดูว่ามันต่างแค่คู่ไหน สรุปก็คือคู่ที่ต่ำกว่าป.ตรีและนะฮะคู่ที่เป็นป.เอกเนี่ยนะฮะมันต่างกับระดับป.ตรีและป.โทนะฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้ต่ำกว่าป.ตรีอาจจะเป็นแบบไม่ต้องเรียนแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะที่บ้านมีธุรกิจนะรวยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะและนี่ก็คือวิธีการแปลผลของ ANOVA นั่นคือนะครับดูความแตกต่างก่อนว่าซิกไม่ซิกต่างไม่ต่างแล้วมาดูว่าคู่ไหนต่างโดยใช้ post hoc test ครับ